เขาใหญ่แหล่งท่องเที่ยวและพักค้างชื่อดังในจังหวัดนครราชสีมากำลังเดินหน้าพัฒนาอารยสถาปัตย์รองรับธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ธุรกิจไมซ์และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล โดยหลังจากที่ได้มีการประกาศปฏิญญาเขาใหญ่วังน้ำเขียว เพื่อร่วมรวมพลังขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์รองรับธุรกิจไมซ์และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลกันไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้ส่งผลให้บรรดาผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรม รีสอร์ทที่พักร้านอาหาร ร้านกาแฟ และแหล่งท่องเที่ยวในเขาใหญ่หลายแห่งได้เริ่มมีการปรับปรุงและพัฒนาสถานที่ให้มี Friendly Design เพื่อพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มพิเศษ ทั้งวัยเก๋า กลุ่มฟื้นฟูสุขภาพ กลุ่มมนุษย์ล้อ และครอบครัว ให้ได้รับความสะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในการเดินทางมาพักผ่อนท่องเที่ยว และพักค้างที่เขาใหญ่ โดยล่าสุดที่เดอะเปียโน รีสอร์ทเขาใหญ่ ก็ได้เริ่มปรับปรุงสถานที่ให้มี Friendly Design ด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล เริ่มจากการปรับปรุงทางลาดให้มีเชื่อมโยงไปตามเนินเขาทั่วรีสอร์ทและปรับปรุงห้องพักให้พร้อมรองรับลูกค้ากลุ่ม Tourism for All พร้อมเชิญชวนให้กฤษนะทัวร์ยกล้อไปช่วยสำรวจและให้คำแนะนำเพื่อการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ในครั้งต่อไปด้วยครับ นี่โอ้โห อารยสถาปัตยสถานนี่มาครั้งที่สองนะ ครั้งแรกที่มานี่ยังไม่มีทางลาดตรงนี้นะ ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานเดอะเปียโนดรไพบูลย์แล้วก็ดรวัชรี ที่สร้างคุณประโยชน์เรื่องของอารยสถาปัตย์ให้กับวงการธุรกิจท่องเที่ยวและโรงแรมทำให้ทุกที่นี่เชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อเลย เห็นไหมเราก็เลยเข็นไปทั่วนะเนี่ยเขาเข็นไปเนี่ยเห็นไหม โอ้โห วิวบรรยากาศที่นี่เขาเรียกว่าสุดว้าวเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศธรรมชาติร่มรื่น แล้วก็ดูให้เขาดีไซน์ได้สวยงาม นี่เป็นสระว่ายน้ำเนี่ยอนาคตอาจจะทำราวจับสำหรับผู้สูงอายุลงสระได้ด้วย แล้วก็ผู้ที่ใช้รถเข็นเนี่ยลงสระตรงนี้พอดีเลยเนี่ยหรือจะเป็นแบบไฮดรอลิกเลยก็ได้ แล้วค่อยๆต่อยอดไปเดี๋ยวดูเนี่ยทางลาดก็เชื่อมต่อหมดเลย เชื่อมต่อลื่นไหล เห็นไหมโอ้โห นี่เป็นเนินเขาเลยเนี่ยเขาก็ทำทางลาดเชื่อมมา Nothing is impossible ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้นะ การท่องเที่ยวไทยของเราให้เป็น Tourism for all ตรงนี้ก็เป็นลานกิจกรรมเนี่ยต้องเชื่อมทางลาดไปก็ไม่ยากนะ ทางลาดที่ไม่ชันเนี่ยนะแล้วการทำทางลาดให้ได้มาตรฐานสากลโดยแท้จริงเนี่ยห้ามโดยเด็ดขาดว่าต้องมีคนช่วย ช่วยยกช่วยเข็นช่วยแบกไม่ได้เด็ดขาด เมื่อใดที่เราคิดถึงมีคนช่วยเนี่ยการทำทางลาดหรืออารยสถาปัตย์ของเราจะไม่ได้มาตรฐานอย่างแน่นอน ดังนั้นต้องคิดเลยว่าต้องเป็น independent living ให้เขามาได้โดยอิสระด้วยตัวเขาเองคนเดียวถ้าเขาปรารถนาต้องการ จุดอันตรายอย่างนึงคือจุดรอยต่อต่างๆเนี่ยอันตรายมากเห็นไหมมันจะมีขั้นเห็นไหมอันนี้ผมไม่สามารถมาคนเดียวได้แล้วทางแก้คือผมว่าต้องชามพัดตรงนี้ก่อนเมตรครึ่งคูณเมตรครึ่งแล้วก็จะไปซ้ายไปขวาไปห้องน้ำก็จะ perfect เลยแล้วก็มีราวจับด้วยเพื่อความปลอดภัย นะตรงนี้เป็นราวจับหน่อยก็จะ perfect เลยนี่ความชันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์รับได้อ่าด่านแรกตอนนี้แหละมันยังมีขั้นใช่ป่ะมันก็พอได้แต่ว่ามันไม่เนี้ยบไงแต่ความกว้างใช้ได้อยู่โอเคเข้ามาอ่านี่ห้องพักก็โอเคไม่มีปัญหาวีลแชร์ต้องการพื้นที่ที่โล่งหน่อยเตียงก็จะสูงไปนิดนะเตียงสำหรับวีลแชร์นี่อาจจะสูงไปต้องต่ำกว่านี้ประมาณสักสี่สิบห้าเซนไม่เกินห้าสิบเซน
No one shall be left
อ่าก็พอได้อยู่อ่านี่มาห้องน้ำห้องน้ำนี่กว้างเลยอ๋อแต่ภายในนี่โอเคเลยอันนี้เราจับนี่ยังติดผิดนะที่เราจับนี่เป็นตัว L อ่ะต้องเป็นตัว L แล้วยื่นมาจากชักโครกเนี่ยประมาณยี่สิบเซนยี่สิบห้าเซน
For everyone.
นี่แหละครับ เดอะเปียโน รีสอร์ท เขาใหญ่กำลังเร่งปรับปรุงอารยสถาปัตย์รองรับธุรกิจไมซ์และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
Nature and wonderful culture all can access.